ระหว่างความสงบกับความวุ่นวาย เพื่อนๆชอบความรู้สึกไหนมากกว่ากันคะ ตอนที่มีโควิดนะคะบีได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วการทำงานอยู่กับบ้านเนี่ยมันก็ดีนะคะเพราะว่ามันทำให้เราสงบง่ายดีแล้วมันก็ทำให้เรามีสมาธิได้ดีมาก แต่ว่ามันมีเพื่อนๆอีกหลายท่านเหมือนกันนะคะที่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบใจกับการทำงานอยู่ที่บ้านวันนี้นะคะบีมีแขกรับเชิญที่ใช้ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแล้วก็บางครั้งอ่ะมันมีความตึงเครียดหรือว่าเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้จิตใจไม่สงบหรือว่ามีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ในบ้านในครอบครัวในชีวิตเนี่ยแล้วเขาผ่านมันมาได้ยังไงแล้วก็ Essential Oil เนี่ยมีบทบาทยังไงนะคะท่านแรกนะคะเป็นสาวเก่งแล้วก็แกร่งนะคะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะนอกจาก upline หรือว่าเป็นคนที่จูงมือบีเข้ามาใน doTERRA นะคะ
สุขภาพดีอารมณ์ดีจิตดีใครๆก็อยากจะอยู่ใกล้เรานะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะความสงบสุขภายในบ้านเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของแม่บ้านอย่างพวกเรานะคะพลอยนะคะแพรวนรินดาวินทรอปบราวน์ค่ะต้องบอกแบบนี้ค่ะคือที่บ้านของเราเนี่ยนะคะก็คือมีคนป่วยนะคะนอกจากเป็นที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์แล้วนะคะอีฉันก็ยังมีอีกอาชีพหรือว่าอีกหน้าที่หนึ่งนะคะก็คือพยาบาลพิเศษนะคะให้กับสามีนะคะเพราะว่าสามีนี่ก็คือป่วยมา10 กว่าปีละนะคะพออยู่กับคนป่วยมากๆนี่นะคะอารมณ์ของเราเนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมคะเนื่องจากว่าคนป่วยเนี่ยเวลาเขาป่วยเนี่ยเขาไม่สบายตัวเนาะมันก็จะเหมือนแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วเราเนี่ยอยู่กับเขาเนี่ยตลอด24ชั่วโมงนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยคือเหวี่ยงวีคไปตามอารมณ์ของเขานะคะพอมีคนป่วยปุ๊บชีวิตเนี่ยก็จะอยู่กับโรงพยาบาล จะเจอหมอเจอพยาบาลเจอหมอเจอพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยคือมาอย่างเงี้ย10 กว่าปีละก็จะใช้ชีวิตแบบเนี้ยตลอดเวลาเลยก็เราก็พยายามหานะคะว่าอะไรเอ่ยที่มันจะมาทดแทนยาเพราะว่าพอป่วยมากๆเนี่ยหมอก็จะใช้ยาก็คือเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นให้เราตลอดคือไม่มีการว่าดาวคือยาเนี่ยคือจะ up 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 ตลอดนะคะพอ up มากๆเนี่ยมันก็ทำให้ระบบทุกอย่างเนี่ยรวนพอระบบรวนปุ๊บเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้อารมณ์วีเวียงวีนเวียงวีนก็คือพอเราอยู่กับเขาตลอดเวลาเนาะ24ชั่วโมงมันก็เหวี่ยงวีนไปด้วยสิ่งหนึ่งที่เราพยายามช่วยตัวเองเนาะคือดิฉันก็ไปฝึกจิตค่ะนั่งสมาธิ <laughs> ฝึกสมาธิฝึกอารมณ์ถ้าใครที่เป็นสายสมาธินะคะเวลาเรานั่งหลับตากับตัวเองเนี่ย หายใจเข้าหายใจออกดูลมหายใจเนี่ย10 นาทีนี่คือว่านานมากนะกว่ามันจะเข้าเนี่ยพอเวลาเราหลับตาอยู่กับตัวเองเนี่ยมันคิด มันฟุ้งมันแบบคือมันเหมือนละครตึ้ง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 มาหาเราตลอดเวลาเพราะว่ามัน เราไม่สงบไงพอเราไม่สงบปุ๊บมันก็ฟุ้งจิตเรามันก็ฟุ้งใช่ไหมคะเราบางทีแบบคือด้วยส่วนตัวด้วยเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนที่นิ่ง ไม่ได้เป็นคนที่นิ่งไม่ได้เป็นคนที่เหมือนแบบว่าอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นไม่เลย ดิฉันฟุ้งมากเป็นพวกที่จินตนาการเยอะพวกมโนมนัยเยอะอะไรเงี้ยแล้วยิ่งมาอยู่กับสามีที่แบบป่วยอย่างเงี้ยคือมันก็วีคกันมันก็เหวี่ยงวีนเหวี่ยงวีนแต่ถามว่าเราฝึกจิตเนี่ยมันดีไหมมันดีค่ะแต่วันก็ยังแบบคือกว่ามันจะเข้าสมาธิกว่ามันจะเข้าคือ10นาที20นาทีเราเบื่อแล้วเราไม่อยากจะฝึกแล้วเพราะมันไม่อยู่กับนิ่งไงมันไม่อยู่กับตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะสายสมาธิใช่ไหมคะสายฝึกจิตเขาก็มาแชร์ว่าเอ้ยมันมีออยอยู่หนึ่งตัวนะที่จะช่วยในเรื่องของสมาธิได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็แบบตอนนั้นยังคิดในใจเพราะว่าพอเราเข้ามาจอยดูทาร่าใหม่ๆใช่ไหมคะมันเยอะออยมันเยอะแล้วจะใช้ตัวไหนดีจะใช้ตัวไหนดีเราก็ใช้แบบงงๆพอโค้ชกวินามาแชร์ว่ามันมีช่วยที่เรื่องมันมีออยที่ช่วยเรื่องฝึกสมาธิด้วยถ้าใครเป็นสายนี้นะลองนะคะบลาบลาบลาอะไรเงี้ยเราก็แบบมันมีด้วยเหรอออยแบบนี้ไม่เชื่อตอนนั้นก็ยังแอนตี้อยู่ว่าอยากขายของเลยสิก็อยากขายของก็ต้องบอกสิว่าของตัวเองดีเราก็ยังเหมือนมีแอนตี้แต่ถามว่าลองไหมลองเพราะว่าเรามีของเราที่มันอยู่ในเซตที่เวลาเราลงมากับเซตใช่ไหมคะตัว Adaptive เขาก็จะมาอยู่ในเซตด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ลองเฮ้ยแต่พอลองครั้งแรกมันแบบมัน work อ่ะมันปึ้งเข้ามาคือแบบจากปกตินะคะเราจะเป็นคนที่ใช้เวลาในการฝึกหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยประมาณ10 ถึง 20 นาทีกว่าจะนิ่งนะคะเพราะว่ามันฟุ้งมากๆเราต้องสู้กับตัวเองอย่างเงี้ยแต่พอไล่ใช้ตัว Adaptive นะคะก็คือหายใจเข้าคือแบบประมาณไม่เกิน5นาทีคือแบบพึ่งขึ้นมาแบบตัวชา แบบนิ่งแบบเฮ้ยมันดีอ่ะเราก็จะเหมือนแบบงันอยู่กับลมหายใจเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มันก็ทำให้เราฝึกจิตมากขึ้นฝึกสมาธิมากขึ้นนะคะเราก็ใช้อยู่อย่างเงี้ยใช้มาอยู่แบบพักนึงนะคะใช้มาสักแป๊บนึงสักพักใหญ่ๆเลย ก็ทีเนี้ยก็คือมันก็มีอยู่เหตุการณ์ก็คือสามีเนี่ยเจ็บคือปกติพอเขาป่วยปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเจ็บของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ คือพอเวลาเขาเจ็บเนี่ยเราจะใกล้ไม่ได้เวลาเราทัชมือเขาทัชแฮนทัชแขนอะไรเงี้ยคือเข้าใกล้แบบตามตัวไม่ได้แค่แบบเบาๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะเขาจะเจ็บมากเขาจะแบบเฮ้ยอย่ามาใกล้ฉันอย่ามาแบบเพราะว่าพอเวลาเขาป่วยมากๆระบบประสาทเขามันเสียเส้นประสาทมันเสียพอเส้นประสาทมันเสียปุ๊บระบบสัมผัสมันทุกอย่างมันรวน จับไม่ได้แม้กระทั่งแบบนอกเสื้อก็ไม่ได้นะคะเวลาเราจับเนี่ยคือเขาแบบเซนซิทีฟมากถ้าบ้านเราอ่ะอยากจะบอกว่าปวดแสบปวดร้อนมันก็อาจจะมีส่วนมาได้นะแต่ว่าคือของเขาอ่ะเขาอธิบายเป็นคำบอกว่าปวดแสบปวดร้อนเหมือนบ้านเราอ่ะมันไม่ได้ เพราะพอระบบมันเสียปุ๊บพอมันใกล้ปุ๊บมันแบบมันร้อนร้อนลนๆอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เราใกล้เลย พลอยก็ใช้ oil ปกตินะคะพลอยจะใช้ไอ้ตัวช่วงคือปกติเราก็จะใช้ตัวโคเพบ้าตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ Balance เนื่องจากว่าสามีเนี่ยเป็นคนที่ เป็นไซนัสนะคะเขาจะใช้พวกเจาะจมูกโพรงอะไรของแกก็คือป่วยเยอะก็เป็นอาการเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็จะใช้ตัว Easy Air เพื่อที่จะช่วยให้เขาหายใจใช่ไหมคะอย่างที่เรารู้สรรพคุณแล้วก็ตัวโคเพบ้า เพราะว่าเขาเจ็บมากๆคือเมื่อก่อนเนี่ยคือเขาเคยใช้น้ำมันของกัญชาเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวโคเพบ้าให้นะคะแล้วก็ตัว Balance ก็คือเราก็คิดว่าทุกคนก็แชร์ว่า Balance เขาดีนะนู่นนี่นั่นคือแรกๆก็ใช้แล้วก็ส่วนอีกตัวที่พลอยเพิ่มเข้ามาให้เขาอันนี้คือความคิดส่วนตัวตอนนั้นยังไม่ได้ศึกษามากพอก็คือเพราะว่าส่วนตัวก็คือใช้เป็นตัวเหมือนฝึกจิตใช่ไหมคะพลอยก็จะใช้ตัว Adaptive ก็คือตัวนี้นะคะเพิ่มเข้าไป ก็ เซตประจำของที่บ้านนะคะก็จะมี Adaptive นะคะแล้วก็โคเปบ้าแล้วคือพลอยก็คิดเองว่าเพราะว่าเขา calm down ไงพอเขา calm down ปุ๊บเรา calm down เขาก็น่าจะช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพลอยใช้ oil หยดใส่กับเครื่อง dispenser นะคะบวกกับ เปิดเพลงที่เขาปันจักะเพลงที่เขาเหมือนแบบเป็นเพลงที่มัน calm down ค่ะเวลาเขาเจ็บมากๆเนี่ยเขาจะออกจากที่นอนไม่ได้ไม่กินไม่นอนแล้วก็ไม่ใกล้ใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นสมัยก่อนก่อนจะรู้จักออยเนี่ยคือนางจะแบบอารมณ์ร้ายมากเหวี่ยงวีนวีดมากแต่พอได้ใช้ออยนะคะดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นมากๆตรงที่เราเอาตัว Adaptive ให้ไปด้วยนะคะเขาจะ calm down เพราะจริงๆแล้วในส่วนของ Adaptive เขาจะมี Lavender ใช่ไหมคะส่วนผสมหลักแล้วก็มี Wild Orange คืออย่างตัวของ Lavender ใช่ไหมคะเขาก็จะช่วยเรื่องของสงบใช่ไหมคะ calm down สงบแล้วหลายๆคนก็เอามาใช้ในเรื่องของความผ่อนคลายใช่ไหมคะแล้วก็อย่างตัวของตระกูล Citrus เองอย่าง Wild Orange เนี่ยถ้าใครได้ฟังช่วงแรกๆที่คุณแดนมาแชร์ที่ oil 6ตัวอยู่ในวงล้อนะคะที่เขาตระกูล Citrus เนี่ยเขาจะเป็น ตระกูลที่ช่วยเรื่องของคลายเครียดผ่อนคลายความสงบสุขความอะไรแบบนี้นะคะพลอยก็เลยโอเคคือแบบมันช่วยได้แล้วก็มันช่วยได้จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะบอกว่าเขาฉลาดแล้วก็เข้าใจเอามาเมศึกษาเข้าว่าอ๋อเวลาสามีเจ็บมากๆเนี่ยคือพลอยจะมีเซตที่เจ็บ ให้เขาโดยเฉพาะแล้วก็เวลาที่เขากำลังอารมณ์เหมือนแบบเจ็บไม่มากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันจะมีตัว calm down พลอยก็จะเลือกตัวที่เป็นตัวอย่างเซตว่าสำหรับเจ็บมากเจ็บน้อยแล้วก็เจ็บปานกลางอะไรอย่างนี้นะคะคือเพราะว่าบ้านเราคือแบบ คือนอกจากความสวยของสวยของเมียแล้วที่เอามาใช้นะคะก็คือเนี่ยแหละค่ะก็คือความเจ็บปวดของสามีนี่แหละที่เราเอามาใช้ที่แบบเกี่ยวกับออยคือตอนนี้จะบอกว่า จะบอกว่าชีวิตดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากเพราะว่าเขาเจ็บก็จริงทุกวันนี้เขาก็ยังเจ็บนะคะไม่ใช่ว่าเอามารักษาแล้วแบบเหมือนออยมาแทนยาอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะเขาก็ยังเจ็บแล้วก็ยังทานยาเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอารมณ์ของเขาเนี่ยไม่วีคแล้วก็ไม่เหวี่ยง ปกติเนี่ยถ้าเขาเจ็บแบบนี้คือนางจะฉีกผ้าห่มจะแบบคือไม่ยุ่งกับใครปิดประตูอยู่ในห้องทั้งวันแล้วก็ไม่กินข้าวแล้วพอเวลาเขาเปิดประตูออกมาเนี่ยเวลาเราเข้าไปดูในห้องเนี่ย มันจะเละคือเหมือนเคยเห็นไหมคะเวลาคนแบบเจ็บมากๆคือฉันไม่เอาอะไรแล้วฉันไม่เอาอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือชีวิตนี้ไม่อยากได้อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยอาการพวกเนี้ยมันหายไป คือเขาดาวขึ้นแล้วก็อยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็ไม่เหวี่ยงไม่วีนไม่ทำให้คนรอบข้างอย่างนี้ดีกว่า เป็นทุกข์ เพราะว่าอย่างถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้า weak มากๆก็จะไป admit weak มากๆก็จะไป admit ก็คือ 2-3 อาทิตย์ admit เดือนนึง2เดือน admit อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตั้งแต่ที่ทำ doTERRA มาจะเกือบปีแล้วเนี่ยสามียังไม่เคยไป admit เลยจริงๆดีใจนะคะไม่ใช่ว่าที่พูดนี่อยากให้เขาไป admit แต่คือดีใจว่าเนี่ยเราไม่ไป admit แล้วก็ยาบางตัวที่มันแรงๆมากๆเนี่ยจากปกติหมอให้ทานครั้งละ4เม็ดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนจัดยาใช่ไหมคะพลอยก็จะลดลงมาเหลือ2ก็คือปกติเขาจะให้เป็นเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยพลอยก็จะเหลือแค่เช้ากับเย็นกลางวันคือเราตัดออกไปเลยมื้อเที่ยงกับมื้อบ่ายสามเราจะตัดออกให้มันเหลือ2เหลือ2อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามใช้ oil ที่เรา blend ไว้เนี่ยใส่เป็นแคปซูล ให้เขาทานแทนให้เขาทานแทนอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้คืออาการดีขึ้นตามลำดับ คือส่วนที่เป็นประสาทระบบประสาทเนี่ยมันเสียไปแล้วมันก็เสียไปแล้วแหละมันถามว่าเราเพิ่งใช้ oil ไม่ถึงปีจะให้มันดีขึ้นโดยอันนี้มันคงวิเศษมากๆมันยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของอารมณ์ เรื่องของความสงบสุขในบ้านเรื่องของอารมณ์อันนี้เห็นได้ชัดเจนมากแล้วก็ส่วนเรื่องของตัวเองนะคะเห็นได้ชัดเจนก็คือถ้าใครที่เป็นสายธรรมะสายฝึกจิตนะคะสายที่แบบ calm down eat breathe in and out in and out หายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้นะคะอยากให้ลองตัว Adaptive ค่ะตัวนี้เป็นอีกตัวที่พลอยเนี่ยตุนไว้เลยนะคะปกติพลอยไม่เคยตุน oil คือเราจะใช้ตัวไหนหมดเราจะซื้อใช้ตัวไหนหมดเราจะซื้อแต่ว่าอย่างตัวของ Adaptive เนี่ย คือตุนไว้ทั้งเวลาพลอยตัดคลิปใช่ไหมคะมันใจเรามันจะจดจะจ่อ เพราะไม่งั้นอ่ะมันจะไม่อยู่กับที่ไงมันก็จะแบบพอไลน์ดึงมาเราก็อยากดูได้ YouTube แบบอุ้ยอันใหม่มาเราก็อยากดูคือจิตเรามันไม่นิ่งแต่พอตั้งแต่ที่มาใช้ Adaptive นะคะแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยใช้หนักมากคือ มันทำให้เรานิ่งขึ้นนิ่งมากๆด้วยอยากจะแชร์นิดนึงจะบอกว่านี่เลยถ้าใครที่ยังไม่มีดอดยาดมแบบนี้นะคะแนะนำเลยค่ะ ไปเอามาใช้แล้วก็มันอยู่แบบ มันดีอ่ะมันดีมากแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าใช้แค่ Adaptive อย่างเดียวอ่ะคือมันกลิ่นมันจะอ่อนกลิ่นของเขามันจะอ่อนเพราะว่ากลิ่นเขาจะออกหวานๆใช่ไหมคะตัวของกลิ่นของเขาจะเป็นลาเวนเดอร์ผสมกับ wild orange กลิ่นเขาจะอ่อน พลอยก็เลยใช้ตัวของเปปเปอร์มินต์เนี่ยหยดลงไปหนึ่งหยด มันทำให้แบบเหมือนเวลาเราดมแล้วมันตื่นขึ้นมาก แล้วมันก็ทำให้เรานิ่งขึ้นแล้วมันก็ทำให้เราตื่นคือมันมีความนิ่งแล้วมันก็มีความตื่นด้วยอันนี้แชร์ต้องขอบคุณน้องดอนนะคะที่ดูซูมครั้งที่แล้วแล้วเขามาแชร์เรื่องดอดยาดมอันนี้คือแบบ work มากๆตอนนี้แล้วเราก็ติดสติ๊กเกอร์ไว้แบบนี้จะได้ดูไม่ผิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แชร์ประมาณเท่านี้ค่ะพี่บี
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะคุณพลอยขอบคุณมากๆคือแต่ว่า
ค่ะ
<coughs> ขอถามนิดนึงค่ะ วิธีการใช้ Essential Oil กับสามีเนี่ยคือใช้ทุกรูปแบบเลยใช่ไหมคะใช้ทั้ง diffuser ใช้ทั้งทาใช้ทั้งรับประทานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช้ dispenser คือถ้าเซตสี่ตัวนี้จะใช้เป็น dispenser เป็นหลักนะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่ทานะคะก็พลอยจะใช้ตัวของ
ค่ะ
Deep Blue แล้วก็ Deep Blue Rub แล้วก็เป็น
อืม
coconut รวมกัน
อ๋อ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น balance ตัว blend ค่ะเป็นไอตัว
ค่ะ
balance เนี่ยก็คือบวกใส่ไปแล้วก็แปะไปนวดสำหรับฝ่ามือฝ่าเท้าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็หลังอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็ส่วนตัวที่ทานใช่ไหมคะพลอยก็จะเป็นใส่ตัวแคปซูลนะคะให้ทาน
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าตัวแคปซูลจะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งก็คือตอนเช้าอย่างเดียวแต่ส่วนที่ตัว dispenser เนี่ยพลอยจะเปิดทั้งวัน พอหมดพอเราทิ้งเบรกไว้บางทีแบบถ้าเขาอยู่ในห้องมากๆเราก็จะเบรกแล้วเราก็จะมาเปิด
อืม
แล้วก็เบรกแบบ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็มาเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะประมาณนี้ที่ใช้ประจำนะคะ
อือฮึ อือฮึ เยี่ยมมากเลยค่ะหุยข้อมูลแน่นละเอียดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการคือมีความเป็นขั้นเป็นตอนพอเวลาฟังเราเข้าใจง่ายดีไหนๆคุณพลอยก็ พูดถึง Adaptive แล้วนะคะแล้วก็ Adaptive เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดความสงบทั้งในจิตใจของเธอเองแล้วก็ทั้งในความสงบในจิตใจของสามีด้วยซึ่งสภาพจิตใจของคนป่วยก็อย่างที่รู้กันอยู่มันจะมี up and down อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันเป็นข่าวดีมากที่ว่าเดือนนี้ Adaptive เนี่ยเขาเป็นโปรโมชั่นเขามีโปรโมชั่นชื่อ Adaptive Trio Set นะคะก็เดือนนี้ถ้าเกิดใครฟังคุณพลอยแล้วสนใจ Adaptive นะคะมันจะประกอบด้วยนะคะ3ตัวหลักก็คืออย่างแรกก็คือตัว Oil Blend นะคะเป็นขวดที่แบบ15 ml ที่เราเห็นกันอยู่แล้วก็มี Adaptive ที่เป็น Touch นะคะคือขวดกลางและตัวที่มันเด็ดก็คือ Adaptive ที่เป็น Mist ก็คือเป็นหัวสเปรย์เนี่ยค่ะ มันเป็น limited edition ด้วย อันนี้อยากจะนำเสนอเลย เพราะว่าคือส่วนตัวบีก็จะไปจัดนะคะ เพราะว่าฟังคุณพลอยเราก็เกิดความอยากขึ้นมาเลย แล้วก็พอบีเช็คราคาเช็คคะแนนเนี่ยมันดีงามมาก เพราะว่า Adaptive ตามลำพังตัวเขาเนี่ยก็ 1,500 บาทแล้วนะคะ นี่เราจ่าย 1,950 บาท เราจะได้เพิ่มขึ้นมาอีก 2 ตัว ทั้งตัวที่เป็น Touch แล้วก็ตัวที่เป็น Mist แถมไอ้เจ้าตัวที่เป็น Mist เนี่ยค่ะ ไอ้ขวดสเปรย์เนี่ยมันเป็น Limited Edition แปลว่าอะไรคะ แปลว่าถ้าหมดจากนี้ไม่มีขายแล้วนะคะ ดังนั้น จำนวนจำกัดด้วย ดังนั้นภายในเดือนนี้ค่ะอย่าพลาด ทางที่ดีนะคะ LRP ไว้ก่อนเลย เพราะว่า อันนี้ 50 คะแนนแล้วใช่ไหมคะ คุณซื้ออะไรเพิ่มมาสักอีก 75 PV อย่างเงี้ย คุณก็จะได้ balance แถมไปอีกนะคะ ก็อย่าให้พลาด เท่ากับคุณได้ทั้ง Adaptive Touch Adaptive Spray นะ แล้วก็ยังได้ balance แถมมาอีก ราคาดีขนาดนี้หาได้ที่ไหนนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณคุณพลอยมากนะคะ ที่นำ Essential Oil ต่างๆ มาแนะนำให้เราวิธีการที่จะสร้างความสงบสุขทั้งในบ้านแล้วก็ในครอบครัวเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีการนำวิธีการใช้ Adaptive มาฝากเราด้วยนะคะ ซึ่งก็เข้ากับโปรโมชั่นของเดือนนี้พอดี